เอาละสิครับงานงอกอีกแล้วซอนฮึงมินไม่ได้บินมาด้วยนะฮะตอนแรกเนี่ยเห็นพาดหัวข่าวบอกว่าไม่เห็นเงาซอนฮึงมินที่เดินทางไปที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมก็ยังรู้สึกว่าเอออาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาหรือเปล่าแต่ว่าพอเช็คเนื้อหาดูแล้วเนี่ยนะครับล่าสุดก็ยังบอกว่า ซอนฮึงมินนั้นจะพลาดในเกมนี้จริงๆนะครับเพราะว่าปัญหาจากการเจ็บเท้าครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับรายละเอียดรวมถึงว่าทางออกนะถ้าเกิดว่าไม่มีซอนฮึงมินจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมี option ไหนบ้างนะฮะที่จะมาทดแทนตำแหน่งของเขาในค่ำคืนนี้ขอย้ำว่าเตะคืนนี้นะครับไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะในเกมที่ชี้ชะตาครับจะเข้ารอบรองหรือไม่ในเกมยูโรปาลีกนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะช้อปปิ้งผ่าน Shopee นะครับตามลิงก์ที่ผมให้ไว้นะฮะ ชุดที่จะใส่ได้ในช่วงซัมเมอร์รับหน้าร้อนแบบนี้นะครับเสื้อยืดยืดป่าวนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทรวมถึงเสื้อฮาวายด้วยนะอ่ะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของซอนฮึงมินนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บเท้านะฮะจนไม่ได้เล่นในเกมกับวูฟไอเราก็คิดว่าเฮ้ยสงสัยเก็บตัวหลักเก็บตัวหลักไม่มีชื่อเป็นตัวสำรองเลยนะฮะคงจะเก็บตัวหลักไว้แหละการละครมั้งอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเอาเข้าจริงแล้วถึงวันเดินทางนะครับมาที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมันเนี่ยปรากฏว่า ซอนฮึงมินก็ไม่ได้เดินทางมาด้วยนะครับหลายๆคนที่มากันนะครับเช็คในรายชื่อเนี่ยมากัน full team ครบครันบางคนที่จะไม่ได้เล่นยังมาเลยอย่างคินสกี้อย่างเงี้ยนะครับก็ยังมานะแต่ว่าซอนฮึงมินนั้นจะพลาดเกมนี้อย่างแน่นอนน้าแอนยังบอกนะครับว่าคือที่จริงแล้วซอนฮึงมินพยายามที่จะกลับมาซ้อมนะเมื่อวานก่อนที่จะเดินทางเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่ไหวจริงๆก็เลยต้อง พักฟื้นอยู่ที่บ้านนะครับตามการให้ข่าวของนายแอนนะคือพยายามทุกวิธีทางแล้วนักเตะก็ไม่อยากพลาดหรอกเกมแบบนี้มันสำคัญแล้วซอนฮึงมินก็มีประสบการณ์ในการเล่นบุนเดสลีกานะเล่นกับฮัมบูร์กเล่นกับเลเวอร์คูเซ่นเพราะฉะนั้นการเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตเขาก็น่าจะพอจะรู้อะไรดีๆอยู่บ้างก็อยากจะเล่นแต่ปรากฏว่าเมื่อลงไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปดูว่าเออมันจะมีทางไหนที่มาทดแทนแก้ไขกันได้บ้างนะฮะพอไปดูตัวเลือกอื่นๆนะครับคนแรกเลยที่นึกถึงก็คือมาติสเตลเพราะว่าเฮ้ยในเกมกับวูฟเนี่ยเล่นดีอยู่นะ คือ พลังในการที่สร้างเกมรุกพาบอลไปข้างหน้านะฮะมีฮอร์โมนที่พลุ่งพล่าน ในเกมทางด้านซ้ายริมเส้นเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับมีจังหวะที่เปิดป้อนออกไปให้โซลันกี้ได้เข้าทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าจะตอบโจทย์นะตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วก็วิธีการเล่นก็คล้ายๆกันด้วยซอนฮึงมินก็ลุยอยู่แบบนี้กระชากหลอกแล้วเปิดเข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะถ้าว่ากันแบบไม่ซับซ้อนอะไรเนี่ยมาติสเตลก็น่าจะเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งอันดับสองคือโอโดแบร์นะครับก็เป็นผู้เล่นเพื่อนซีของ มาติสเตลนั่นแหละนะครับก็คล้ายๆกันคนนี้ก็เล่นริมเส้นได้แล้วก็ในฟุตบอลยุโรปเนี่ยก็ยิงสองประตูนะพาทีมเข้ารอบมาได้จนมาเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่า น่าจะ มีสิทธิ์ที่จะเป็นหนึ่งใน choice ด้วยเหมือนกันนะครับนะมีทีเด็ดที่การเข้าทำประตูนะครับโอโดแบร์นะฮะ คนที่สามเบรนแดนจอห์นสัน ในบริบทนี้คือโยกมาเล่นริมเส้นทางด้านซ้ายแทนซอนฮึงมินเลยไหมเนี่ยนะครับผมมองว่าเบรนแดนจอห์นสันเวลาที่มาเล่นทางด้านซ้ายแล้วโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกต่างกับตอนที่เล่นทางขวานะแต่ทีนี้เนี่ยคูลูเซฟสกี้กลับมาแล้วเบรนแดนจอห์นสันจะ ได้เล่น หรือเปล่านะครับถ้าได้เล่นก็ต้องโยกมาทางด้านซ้ายแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่า น้าแอนมองว่าเบรนแดนจอห์นสันเหมาะที่จะเป็นตัวสำรองก็ต้องว่ากันตามนั้นนะครับ คนที่สี่คือริชาร์ลิสันเล่นริมเส้นได้ไหมได้แต่ว่าผมดูแล้ว option ในช่วงหลังเนี่ยการใช้ริชาร์ลิสันเนี่ยน่าจะให้มาเป็นตัวเป้ามากกว่าน่าจะเป็นตัวสำรองของโซลันกี้มากกว่านะน่าจะเป็น option ในการที่ไปเข้าชาร์จเข้าฮอส รอเก็บตกในกรอบเขตโทษอ่ะเหมือนนัดที่เจอวูฟนั่นแหละนะครับน่าจะมีประโยชน์มากกว่าถ้าเล่นริมเส้นเออบางทีก็ฝ่าได้บางทีก็ไปไม่ค่อยได้นะ นะครับคนอื่นๆที่พลิ้วกว่าริชาร์ลิสันมีเยอะแยะเพราะฉะนั้นไม่น่าจะใช้ ริชาร์ลิสันเล่นปีกตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือคูลูเซฟสกี้ผมมองว่า option เนี้ยมันมันคนละอย่างกับซอนฮึงมินผมมองว่า ถ้าคูลูจะได้ลงเกมนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับซอนฮึงมิน คือเขาน่าจะเป็นการ เรียกว่ากลับมาเพื่อลงมาทวงตำแหน่งของตัวเองมากกว่าทางด้านขวานะครับหรือไม่ก็เล่นตรง playmaker ตรงกลางหลังกองหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ ถ้าคูลูเซฟสกี้จะเป็นตัวจริงในนัดนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับการบาดเจ็บของซอนมินมันน่าจะเป็นสิ่งที่ นายแอนต้องใช้มากกว่าเพื่อความ เขาเรียกว่าแตกต่างในเกมรุกในช่วงหลังที่มัน มันมันไม่ค่อยมีมิติมากมายเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามีคูลูเซฟสกี้แล้วเนี่ย มันจะแหวกชอนชัยไปได้นะครับ ช่องเล็กช่องน้อยตรงกลางมั่งริมเส้นมั่งเขาได้หมดนะแล้วก็คลึงบอลไปนะไม่ต้องไปเร็วแต่ว่า หลอกหน้าเท้าเนี่ยกองหลังนี่หลงกันหมดนะครับแล้วก็เวลาจ่ายเนี่ยเขาก็จะแบบมีเป้าหมายที่ชัด ว่าจะเลือกส่งให้ใคร สแกนดูรอบตัวแล้วค่อยจ่ายนะครับไม่เหมือนแบบพวกสายพลังงานที่กระชากกระชากแล้วเปิดวัดดวงเอานะฮะจ่ายแรงๆเข้ามาเอาไว้ก่อนนะใครที่ชาร์จทันก็ทันไม่ทันก็วืดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนคูลูเซฟสกี้จะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะเป็นบอลเชิงที่ผมว่าสเปอร์ต้องมีแล้วก็น่าจะมีตั้งแต่นาทีแรก แต่ว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับการไปลงไปแทนตำแหน่งของซอนฮึงมินเพราะนั้น จากตัวเลือกที่ว่ามาแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่า ทางด้านของ มาติสเตลนะครับน่าจะมี option ที่ใกล้เคียงมากกว่า ถามว่าจะแบกความกดดัน นะในการสร้างเกมจากริมเส้นเหมือนอย่างที่ซอนฮึงมินเคยเคยรับบทหนักเอาไว้ไหมเนี่ยผมว่าคงไม่ขนาดนั้นนะครับโอเคแหละว่ามันอาจจะกดดันอยู่แล้วนะครับในการที่เล่นแทนตำแหน่งแต่ในบทบาทเวลาที่ลงไปจริงๆแล้วเนี่ยนายแอนจะต้องกระจายบทออกไปนะครับเพราะว่ามันคนละคนกันน่ะต้องพูดง่ายๆว่า มาติสเตลเป็นผู้มาใหม่แล้วก็ อาจจะยังไม่ใช่แบบตัวความหวังที่มันจะเปลี่ยนผลการแข่งขันให้กับเราได้นะครับไม่เหมือนกับซอนฮึงมินที่อยู่มานานแล้วก็เพื่อนๆก็ไว้วางใจให้บอล ไปที่เขาเยอะมากในแต่ละเกมอ่ะทางด้านซ้ายสังเกตดูว่ามันจะขึ้นทางซอนฮึงมินเยอะแต่ในเกมเนี้ย มาติสเตลเนี่ยอาจจะมีพลังงานที่ดีก็จริงนะครับแต่ว่าผมว่าบทบาทในการขึ้นเกมรุกมันจะ ถูกกระจายแบ่งออกไป ตรงกลางว่ายังไงอ่า เมดิสันจะทะลุทะลวงได้ไหมหรือว่าคูลูเซคูลูเซฟสกี้นะครับจะมีมิติลากตัดเข้าในแล้วก็เล่นร่วมกับใครนะครับเนี่ยมันน่าจะเป็นในลักษณะของการกระจายกระจายออกไปมากกว่านะครับไม่ขึ้นหนักขึ้นทางใดทางหนึ่ง นะไม่เหมือนที่ผ่านๆมาที่หนักขึ้นทางด้านซ้ายมันแบบเอียงซ้ายมาเลยเกมรุกของสเปอร์ นะครับ มันก็เนี่ยมันน่าจะมีข้อดีตรงตรงจุดนี้ว่า พอไม่มีซอนฮึงมินแล้วเนี่ย คู่แข่ง อาจจะไม่ได้ให้ความจับจ้องกับการประกบการจัดการกับซอนฮึงมินคนเดียวละ คราวนี้เนี่ยมันจะเป็นใครก็ได้ที่ที่อาจจะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นแล้วการที่คูลูเซฟสกี้จะมีส่วนร่วมในเกมนี้ผมก็มองว่ามันจะทำให้การเล่นร่วมกับโซแลนกี้กับแบ็กกับแมดิสัน หรือแม้แต่ ใครที่จะลงมาแทนซอนฮึงมินทางด้านซ้ายอ่ะ มันอาจจะมีความ ไหลลื่นแล้วก็ต่อเนื่องกันนะครับคือ ตอนก่อนเกมที่ยังเกมยังไม่เล่นเนี่ยเรายังไม่รู้หรอกนะว่า ผลลัพธ์มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่เราก็ได้แต่หวังว่าหวังว่านะพอ ไม่มีซอนฮึงมินแล้วเนี่ย การปรับเปลี่ยนในระบบเกมรุกของเราเนี่ยมันก็คงจะมีรูปแบบที่มันต่างออกไปนะครับ โอเคนะฮะใครที่ลงมาแทนซอนฮึงมินก็ไม่ได้แปลว่าจะเล่นแบบซอนฮึงมินอย่างเดียวนะครับมันอาจจะมีแบบ signature ของแต่ละคนที่แบบเอองัดจุดเด่นของตัวเองออกมาใช้อ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้ ทางการเขาเรียกว่าทำนายผลเนาะของไนตี้มินนะครับยกตัวอย่างของไนตี้มินมาแล้วกันเขาบอกว่า รอบเนี้ยยูโรป้าลีกรอบเนี้ย ทีมจากอังกฤษจะสูญพันธุ์นะครับเขาทำนายผลออกมาเลยทั้งคู่ของลียงแมนยูกับสเปอร์แล้วก็เจอแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย สองคู่เนี่ยเขาบอกว่าทีมจากอังกฤษจะแพ้ทั้งคู่เลยนะครับด้วยสกอร์หนึ่งต่อสองทั้งสองคู่เอออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณว่าจะเชื่อไหมแต่สำหรับผมเนี่ยผมยังมั่นใจลึกๆว่าทีมอังกฤษยังไปต่อได้นะครับยังไปต่อได้เออ นะนั่นแปลว่าสเปอร์เราก็จะได้ไปด้วยนะ <laughs> นะครับเออเพราะว่าหยิบยกเอาการคาดหมายของไนตี้มินเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะ มาบอกเล่านะเพราะว่าผมเห็นมีคอมเมนต์เข้ามาถามว่ามันมีโอกาสไหมที่รอบชิง ทีมจากอังกฤษจะไปเจอกันสเปอร์กับแมนยูเนี่ย ในความรู้สึกลึกๆของผมแล้วเนี่ย จะเจอกันไหมเหรอ ก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ผมคิดว่า จากรอบนี้ น่าจะยังมีตัวแทนจากอังกฤษหลุดรอดเข้าไปอยู่ผมผมว่าไม่น่าจะสูญพันธุ์นะครับ เห็นต่างจากไนตี้มินนะครับไนตี้มินบอกจะไม่มีทั้งแมนยูและสเปอร์เข้าไปนะ สมมุตินะสมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมเรื่องของนายแอนนี่ก็แบบสั่นคลอนสุดๆนะครับผลการแข่งขันคืนนี้มันจะบอกได้ เขาบอกว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ตาม คนที่จะมาเป็นตัวเต็งผู้จัดการทีมคนต่อไปเนี่ยไม่ใช่อีลาโอล่าของบอร์นมัธแล้วนะครับเหมือนกับว่าเขาจะไป มุ่งสร้างทีมบอร์นมัธ ต่อนะเหมือนแสดงเจตจำนงแบบ ออกมาชัดนะว่าอยากอยากอยู่บอร์นมัธต่อทีนี้ คนเนี้ย ชื่อคนเนี้ยแรงขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งนะครับก็คือมาโกซินวาของฟูแล่ม วัยสี่สิบเจ็ดปีนะฮะ เขาบอกว่าเงื่อนไขนะการปล่อยตัวของมาโกซินวาเนี่ยที่ทำกับฟูแล่มเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่ที่แปดล้านปอนด์ซึ่งผมว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาหลักของแดเนียลเลวีหรือว่าสเปอร์เลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จ่ายเงินชดเชยให้ชาวบ้านเขาตลอดนะครับปลดเป็นประจำนะแล้วก็ต้องไปจ้างโค้ชใหม่มาแบบ กลางฤดูกาลแบบนี้นะฮะ ข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่ามาโกซินวามีความใกล้เคียงที่สุด สำหรับผลงานของมาโกซินวาในฤดูกาลนี้นะครับพาทีมฟูแล่มเล่นไปสามสิบสองเกมนะครับอยู่อันดับเก้านะชนะไปสิบสามนัดเสมอเก้าแล้วก็แพ้สิบมีสี่สิบแปดแต้มนะครับก็อยู่กลางๆตารางนี่คือผลงานของมาโกซินวาอ่ะขอเสียงหน่อยใครที่ เชียร์มาโกซินวาหรืออยากได้มาโกซินวาหรืออยากได้ใครอ่ะลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะคุยกัน ก็คือมาเทียสคุนย่าของวูฟนะครับ คนนี้เนี่ยที่จริงก็เป็นข่าวกับหลายทีมแหละนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วโอกาสการได้ตัวนี่มันก็น้อยนิดแต่ว่าสเปอร์ก็เหมือนกับ อยากจะเข้าไปเสี่ยงกับเขาอยู่บ้างเหมือนกันแล้วก็พิจารณาว่าอยากจะยื่นนะครับ อยากจะยื่นข้อเสนอหกสิบสองล้านตามเงื่อนไขการปล่อยตัวของวูฟเนี่ย ไปลุ้นกับชาวบ้านเขาด้วยนะครับหกสิบสองล้านปอนด์ก็ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับที่เราเคยซื้อริชาร์ลิสันเคยซื้อโซลันกี้พวกนี้แหละนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร กองหน้าที่อยู่ในระดับราคาประมาณนั้นนะครับ ล่าสุดนี้บอกว่าสเปอร์อาจจะเข้าไปร่วมวง นะฮะร่วมวงในการคว้าตัวด้วยนะครับอ่ะอยากได้ไหมก็ลองว่ากันเข้ามานะครับนี่คือเรื่องราวมาอัปเดตให้ฟังกันในวันนี้นะฮะโดยเฉพาะเรื่องราวของซอนฮึงมินโอ้โห เป็นข่าวที่แบบเราเซ็งนะกับตันนะแต่ว่ามันก็ต้อง move on นะครับเมื่อว่าไม่มีจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าซ้อมกันแล้วกันฤดูกาลหน้าก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับทีมต่อหรือเปล่าก็ลอง ลองซ้อม <laughs> เตรียมทีมดูซิแต่ว่าในเวลานี้มันไม่ควรจะมาซ้อมอะไรนะพูดถึงนะเพราะว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วก็ เป็นการที่จะ บอกเราจะได้คำตอบแล้วเนี่ยว่าจะเข้ารอบหรือไม่ ไม่มีซอนฮึงมินประสิทธิภาพในการทำเกมรุกผมว่ามันก็คงจะด้อยลงแต่เราก็คิดว่าน่าจะมีรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นเราหวังอย่างนั้นเกมยังไม่เล่นเนี่ยมันก็สามารถที่จะหวังได้ ทุกรูปแบบอะแหละนะครับไม่สิทธิ์ไม่ไม่ผิดนะที่เราจะ เราจะคาดหวังว่าเออมันจะดี มันจะดีในรูปแบบอื่นอ่ะอืมนะครับมันอาจจะดีก็ได้มันอาจจะไม่ได้ไปยึดติดกับการขึ้นเกมทางซอนฮึงมินหรือเราไม่ได้ไปตั้งความหวังไว้กับคนคนเดียวมากจนเกินไปอะไรเงี้ยมันอาจจะดีก็ได้นะครับก็หวังอย่างนั้นขอบคุณที่ติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมฮะสั่งเสื้อนะครับ ก็มีทั้งเสื้อยืดเปล่านะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เสื้อยืดคอกลมคอวีแล้วก็เสื้อฮาวายนะฮะใส่รับซัมเมอร์ได้เลยแม้ว่าจะผ่านพ้นสงกรานต์มาแล้วนะครับเติมสีสันให้กับชีวิตหน่อยนึงนะฮะเติมความสดใสหน่อยเชียร์บอลไม่ค่อยสดใสก็ใช้ชีวิตให้สดใสแล้วกัน นะฮะก็มีออเดอร์เข้ามามีเขาเรียกว่ามีรายได้เข้ามาจุนเจือช่องนิดนึงเนี่ยก็ถือว่า ทำให้เราชื่นใจแล้วก็อยากจะทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากๆที่อุดหนุนกันนะครับแล้วกลับมาเจอกันหลังเกมนี้มีอะไรให้คุยกันบ้างเดี๋ยวมาเจอนะสวัสดีครับ